สุดท้ายนะ Mambo
ดีแล้วนะเนี่ยได้ไม่ดี
4 3
พอเรามาเป็นท้องก็มันจะ
W
หมุนเองคือห่วงมันจะมหัศจรรย์
Mambo Mambo
ห่วงมันสามารถทำให้เราหมุนเองได้เอาเลยค่ะ
W
เอาใหม่
Mambo
สอนให้นะคะสอนฟรีค่ะ
4 3
นี่ก็มาใหม่ครั้งแรกรู้จักกันค่ะ
W E Mambo
นี่เข้ามาปุ๊บไม่เคยเอาใหม่ค่ะสอนก็อย่างนี้เหมือนกันค่ะ ชนมือขวาให้มาชนมือซ้าย
W Mambo
ใช่อย่างนี้นะคะ นี่ 5 นาทีนะคะ5
W
นาทีค่ะ มาเล่นเลยค่ะเล่นฟรีค่ะ
W
5 นาทีนะคะ
Mambo 4 3 ออก back back
แล้วพยายามแต่ตัวงอตัวค่ะตัวงอแล้วหัวร่วงนะคะ
Basic lock back
ทำตัวตรงๆค่ะ
Leg curl
มันทำตัวตรงๆแล้วหนูทำรู้สึกมากเลยให้มันแรงหน่อยสิเวลามันจะร่วงเลยให้
Double นะ พอดันนะคะ
มันแรงคือ
shuffle หนึ่ง
ความ
double heel shuffle
แข็งแรง เอวนะ
mambo
เราถึงจะเล่นได้นะถ้ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงไม่ได้นะ
ออก back
ลูก
heel heel Mambo rock back leg curl 4 3 cross back jump heel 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 jump Mambo rock back leg curl 4 3 cross back
โอเคใหม่
jump
ไป
Mambo
ย้อน
rock back leg curl
ก็ได้
double easy walk
ถูกโอเค ถูกแล้วเห็นป่ะ
cross back Mambo rock back อ่ะ
ไม่อยู่พวกเราเก่ง หรอก
leg curl
ทำไมนี่พอมันจะหล่นดูนะพอมันจะหล่นอย่างเงี้ย
4 3 cross back
ให้รอบอย่างเงี้ยรับซ้อนขึ้นมาหน่อยที่จะแดก
jump
กระแดกหน่อยเอาใหม่อยู่ที่การเหวี่ยง
basic leg curl.